มีชื่อว่าแนวใดน้อ
ชื่อมี
ชื่อสาวมี อายุเท่าใดแหละ
อายุยี่สิบแปดปี
เปิดใจรอบนี้เฮ็ดจั่งใดแบบหาคนคุยบ่หรือว่าอยากได้แบบเป็นชู้เป็นแฟนแบบนั้นเลย
ก็ที่แรกก็คุยกันไปก่อน ถ้าแบบว่ามัน มันเข้า มันเข้าตามที่เราวางไว้แล้วก็ เขา เขาก็เข้าสเปก เราก็เข้าสเปก แล้วก็อยาก อยากสร้างครอบครัวเลย
โอ้ย สบายดี
สบายดี
อืม เป็นจั่งใดทุกคนมามื้อนี้ก็มาพ้อผู้สาวแบบเอ่อผู้จบผู้งามเนาะ อ่ะก่อนอื่นก็อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นก็รู้จักชื่อเสียงเรียงนามเนาะ มีชื่อว่าแนวใดน้อ
ชื่อมี
ชื่อสาวมี อายุเท่าใดแหละ
อายุยี่สิบแปดปี
อายุยี่สิบแปดปี โอ้ เป็นผู้สาวกำลังแบบขึ้นกำลังแบบสร้างสาเนาะทุกคนเนาะ อืม เป็นจั่งใดปัจจุบันนี้โสดแม่นบ่
แม่น โสด
อืม ที่ผ่านมาเดะเคยเคยมีแบบครอบครัวมาก่อนบ่
บ่
บ่เคยเนาะแต่ว่าโอ้ลมผู้บ่าวนี่เคยบ่
แม่น เคยอยู่
อืม อือๆแต่มาในมื้อนี้ก็ถือว่าโสดเนาะ
แม่น
ก็เลยเอาออกมาเปิดใจให้หลายๆคนได้รับรู้นำกันเนาะ
โดย
มาเปิดใจรอบนี้เฮ็ดจั่งใดแบบหาคนคุยบ่หรือว่าอยากได้แบบเป็นชู้เป็นแฟนแบบนั้นเลย
ก็ที่แรกก็คุยกันไปก่อน ถ้าแบบว่ามัน มันเข้า มันเข้าตามที่เราวางไว้แล้วก็ เขา เขาก็เข้าสเปก เราก็เข้าสเปก แล้วก็อยาก อยากสร้างครอบครัวเลยนะ เพราะว่าอายุส่ำนี้แล้วเดะ
อืม โดยโดยอายุอ่าก็ส่ำนี้แหละก็คืออยากอยากมีครอบครัวว่าซั้นซะเนาะ
แม่น
อืม อ่ะอันดับแรกก็คือเข้ามาก็ต้องคุยกันก่อนเนาะ
โดย
คุยกันคือจะว่าแหละอิหยังตรงกันแล้วก็อ่าก็อยากสร้างครอบครัวนำ
โดย
อืม อือๆและต้องเลือกอยู่บ่ว่าเพิ่นต้องเป็นคนทางใดนี่
ก็ทางใดก็ได้
ทางใดก็ได้เนาะ
แม่น
จะเป็นหนุ่มลาวเราหนุ่มไทยเราหรือว่าหนุ่มทางอื่นทางไกลเนาะ
แม่น
ก็ลมได้ขอแต่ว่าโอ้ลมและเข้าใจกันเนาะ
โดย
อืม อือๆอายุเดะมักผู้ชายอายุหลายปานใดนี่
ก็มักรุ่น รุ่นอ้ายก่อนหั้นนะ
ผู้น้อยกว่าอย่างเช่นสามสิบขึ้นไปจั่งซี้บ่
แม่น ๆ
อ๋อ ขึ้นฮอดไสฮอดห้าสิบหกสิบนี่
ประมาณ ประมาณหกสิบ อยู่ในประมาณหกสิบ
ประมาณหกสิบเนาะ อืม อ่ะโอเค อยู่ในระหว่างหกสิบนี่ก็คือแบบว่าเรานี่คุยได้เนาะ คบได้เนาะว่าซั้นซะ
โดยโดย
อือๆๆแต่ในระหว่างเนาะอายุห้าสิบหกสิบคือเจ้าว่านี่ ถ้าว่าเพิ่นเคยมีประสบการณ์แบบว่ามีมีลูกหรือว่ามีเมียมาก่อนนี่เดะซะ อาจจะลูกติดจั่งซี้นะ เจ้าก็ลมได้อยู่บ่
ก็ได้ ลมได้ ถ้าแบบลูกเพิ่นก็รับเราได้หั้นนะ
อืม อือๆขอแต่ว่าเนาะพ่อรักแล้วก็ลูกเพิ่นก็รักนำเนาะ
แม่น ๆ
อ่า เพราะว่าทางเจ้านี่บ่มีลูกเพราะว่าบ่เคยมีครอบครัวมาก่อนเนาะ
แม่น
อืม อือๆสเปกเดะมักผู้ชายแบบใดสำหรับเจ้า
สเปกบ่ มักผู้ชายใจดี
มักผู้ชายใจดี
แม่น มักผู้ชายใจดีแบบโรแมนติกแหน่
อืมอ่ะ
รู้จัก รู้จักวันนั้นวันนี้แหน่ หั้นนะ
โดย อ่า <laughs> อย่างเช่นวันสำคัญเนาะ
แม่น
อ่า วันครบครบรอบเอ้อคบหากันบ่หรือว่าวันที่คบรู้จักกันหรือวันกงวันเกิดหยังก็ว่ากันไปเนาะ
แม่น แม่น ๆ
อืม อ่ามักผู้ชายโรแมนติกเพิ่นว่า โดยโดยโดยอ่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าผู้ชายแบบว่าเพิ่นกินดื่มจั่งซี้เดะซั้นนะ
ก็ได้
ก็ได้เนาะ
แม่น ก็บ่ถึงขั้นกับว่ากะเด็ดกะด้อหั้นนะ
อืม กินพอเป็นพิธี
แม่น
หรือว่ากินเอาสังคมซื่อซื่อ
แม่น
อืม ก็กินได้เนาะ
โดย
โดยโดยสังสรรค์เล็กเล็กน้อยน้อยเนาะ อืออือ และในส่วนใดที่แบบเจ้าบ่มักในแบบแบบแบบที่ผู้ชายเป็นนี่นะ
ก็ส่วนที่บ่มักบ่ก็คือ
โดย
แบบ ลิ้นกับสิ่งเสพติด พวกยาม้าอิหยังคือบ่มัก แต่ว่าอย่างอื่นก็ได้เบิด
อ๋อ
แบบเหล้าเบียร์อิหยังก็ได้เบิด
ยกเว้นยาเสพติด
แม่น
ยาสูบนี่ได้สูบนะยาสูบมัน
ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่เนาะ อ่า หลักๆคือจุดหนักคือยา อ่า เสพติด
แม่น
อืม คนมีลงมีลายมีหยังก็บ่บ่บ่เป็นหยังบ่
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเนาะ วัดกันที่นิสัยเนาะ
แม่น
อ่า สิมีหยังก็แล้วแต่ขอแต่นิสัยดีเข้ามาแล้วถือว่าจบ อืม แล้วปัจจุบันนี้สาวมัดหมี่นี่บ่ได้ไปทางใดบ่
ก็ว่าเกี่ยวข้าวแล้วว่าสิไปไถอยู่
หึ สิลงไทยบ่นี่
แม่น หมู่ชวนไปไถอยู่
อ๋อ เคยลงจักเทื่อแล้ว
เทื่อที่สอง ถ้า ถ้าลงอีกเทื่อนี้ก็เทื่อที่สาม
อ๋อ อ่า คือแล้วเกี่ยวข้าวนี่สิไปแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าทุกมื้อนี้เกี่ยวแล้วบ่
เกี่ยวยัง ของตัวเองยัง เกี่ยวของป้า
อ๋อ มื้อใดเกี่ยวของตัวเอง
อีกโดน ข้าวยังเป็นข้าวงันหั้นนะ
อ๋อ เข้างานน่าจะ อ่า กลางเดือนบ่หรือว่าอาจจะสิ้นเดือนนี้เนาะ คันว่าเข้างานนี่อืม
แม่น อือ
อืออืออือ อ่ะ จั่งใดก็ขอให้มีหนุ่มหนุ่มเนาะมาเกี่ยวช่วย
<chuckles> แม่น
<laughs>
มาเกี่ยวข้าวช่วยแหน่เด้อ
อ่า มาเกี่ยวข้าวช่วยหรือว่ามาทำคะแนน <laughs> มาทำคะแนนให้ทางพ่อตาแม่ยายได้เห็นเนาะ
แม่น
อืม อืออือ ข้าวหลายกุ้มกินบ่แต่ละปี
ก็กุ้มกิน เพราะว่าเฮ็ดนาเขาเจ้าแหน่เดะ
อ๋อ
คันเฮ็ดแต่นาตัวเองก็บ่กุ้มกิน
โดยโดยแสดงว่าปีนี้เฮ็ดนาสองทุ่งบ่
แม่น
ไผพาเฮ็ดแต่ละปีนี่
มีแต่น้องชาย
มีน้องชายบ่
แม่น
อ๋อ นอกจากน้องชายแล้วมีมีเอื้อยมีอ้ายบ่
มีน้องสาวคนหนึ่ง
น้องชายน้องสาว
แม่นข้อยเป็น
และสาวมัดหมี่นี่
ข้อยเป็นลูกกก
ลูกสาวกก
แม่น
อ๋อ เป็นลูกสาวกก ยังบ่เคยมีครอบครัวมาก่อนทุกคนเลย อือ แต่ว่าครั้งนี้จั่งใด กะว่าตัวเองนี่คือพร้อมคักแน่แล้วแม่นบ่
แม่น
อือ อยู่เป็นโสดมา
พร้อมพร้อมแล้ว
นี่โดนจักปีแล้วเป็นโสดมานี่นะ
หลายปีแล้วเดะ
หลายปีแล้ว
สี่ห้าปีแล้วบ่จัก คันบ่กว่า
อ๋อ แต่ผู้บ่าวนำบ้านนี่บ่มีไผมาจีบมาแซวบ่ซะ
ก็มีอยู่แต่มันบ่ตรงสเปกเราคือเว้าหั้นแหละ
บ่ตรง
ส่วนหลายมันก็มีแต่คนลิ้นยาหั้นนะ
อ๋อ
มั่วสุมกับสิ่งที่มันบ่ดีแบบนั้นเดะ
โดยโดยมีแต่คนแบบนี้เข้ามาเนาะ
แม่น
อีกอย่างเราก็รับบ่ได้เราก็เริ่มบ่บ่ลมเนาะ
แม่น เพราะว่าเราก็ต้องการคนที่มาช่วยเรา เราบ่มีพ่อแหน่หั้นนะ
โดย
ก็ต้องการคนที่มาแบ่งเบาภาระช่วย
อ๋อ โดย คือคือพ่อเป็นใดเพิ่นเสียบ่
แม่น เพิ่นเสียแต่น้อยพู้น
อืม แต่ว่าปัจจุบันนี้ยังเหลือแต่แม่
แม่น
อ๋อ เสาหลักนี่คือแม่นเจ้าบ่ดูแลครอบครัวทุกมื้อนี้
แม่น
อืม อือ อ่ะ ก็เลยแบบว่าถ้ามีคู่ก็อยากได้อายุหลายกว่าเนาะ เพื่อเพิ่นนี่เข้ามาเป็นเสาหลักเราเนาะ
แม่น แม่น
อ่า พาเฮ็ดพาหาสร้างนี่แหละ อือ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ว่ากันไปเนาะ
แม่น
อืม อืออืออือ คือว่าแหล้วเนาะเพิ่นก็ได้แบบเปิดใจครั้งนี้ก็ถือแบบว่าอันดับแรกก็คือคุยเข้าอกเข้าใจก็เรื่องอนาคตนี่ก็ว่ากันอีกทีเนาะ
โดย
อืมแบบคนผิวเข้มผิวนี่ก็เจ้าก็สิลมนำได้อยู่บ่
ได้ <chuckles> บ่เลือก
คือเห็นเจ้าเป็นคนแบบผิวขาวแบบคนขาวจั่งซี้นะ
โอ้ ข้อยก็บ่ได้ขาวปานใดเดะ
ฮะบ่ขาวก็อาจจะมีคนแบบคล้ำกว่าเจ้าจั่งซี้นะ
ก็ลมได้
ก็ลมได้แม่นบ่
แม่น ขอแต่ว่าตรงสเปกคือที่
ที่วางไว้
เว้าออกไป แล้วก็คันบ่ตรงสเปกก็พร้อมที่จะแบบเปลี่ยนแปลงหั้นนะ
อื ม
เปลี่ยนแปลงเพื่อเรา อิหยังที่เราบ่มักหั้นนะ
ก็ให้โอกาสเพิ่น
แม่น
อ๋อ โอเคโอเคถือว่ามันก็บ่ได้จำกัดแบบยุ่งยากหยังหลายเนาะ
แม่น
สำคัญแต่เอาง่ายข้อจำกัดก็มีแต่คนกินยาเนาะคนกินยาบ้าเท่านั้นแหละอ่านอกนั้นเราก็เปิดใจเข้ามาคุยเบิ่งก่อนอ่าเพราะว่าเนื้อคู่เราก็มันมันจำกัดบ่ได้อยู่แล้วเนาะ
แม่น แม่น
อืมอย่างเช่นแบบคนเคยติดมาก่อนเดะซะแต่ว่าปัจจุบันนี้เขาเลิกแล้วแต่สิว่าจั่งใด
ก็ได้คะแนน คะแนนเขาเลิกแล้ว เพราะว่าคนเรามันก็ มันก็มี มีติดแล้วก็เลิก เลิก เลิกได้หั้นนะ
อืมเกินว่าความผิดพลาดเนาะ
แม่น
ผิดพลาดเดินทางผิดทิศผิดทางว่าซั้นซะแต่ว่าอาจจะกลับตัวกลับใจได้ก็ถือให้โอกาสเพิ่นได้อยู่เนาะ
โดย
อ่าก็คืออดีตก็เป็นเรื่องของอดีตไปเนาะ
โดย
อ่าเอาปัจจุบันถ้าว่าเพิ่นเป็นคนดีก็คือดีว่าซั้นซะเนาะ
แม่น
อืมอือๆแล้วเป็นจั่งใดเป็นลูกสาวกกเนาะถ้าหากว่ามีครอบครัวนี่เอาเรือนออกซานได้อยู่บ่นี่
ก็ ก็ได้ แต่ว่า <chuckles> ก็สิอยู่กับแม่ แต่ว่าคันว่าพ้อแบบหนุ่มทางไกลอิหยังหั้นนะก็สามารถไปอยู่นำเพิ่นได้
อา
เพราะยังมีน้องสาวหล้าเดะ
อ๋ออาๆก็คือแต่เรื่องนี้ก็ต้องคุยกันเนาะในภายครอบครัวว่าอ่าถ้าเอื้อยนี่มีคู่ก่อนเนาะอาจจะเป็นหนุ่มทางไกลแต่ว่าเพิ่นหนุ่มทางไกลมาบ่ได้ก็ไปอยู่นำเพิ่นนี่ก็ถ้าน้องรับปากว่าจะอยู่ดูแลแม่ต่อก็โอเคเนาะก็คือตัวอย่างคือคือสาวบุญมีไปก็บ่แม่นว่าไปแล้วบ่สิปะนี่บ่แม่นเนาะ
อยู่กับแม่ แม่นๆ แม่น โดย
อ่าเราไปเราอาจจะมีเวียกมีงานหรือว่าอาจจะได้เงินเนาะก็ฝากมาให้เพิ่นประมาณนี้อืมอ่ะก็คือออกได้ทุกคนเนาะหรือกรณีแบบว่าสะดวกแบบไปๆมาๆก็คือสิแฮ่งดีเนาะ
โดย แม่น
อืมแล้วทางแม่เพิ่นอายุหลายปานใดแล้วน่ะ
ก็สี่สิบกว่าสิเข้าห้าสิบแล้วเดะ
อ๋อสิเข้าห้าสิบแล้ว
แม่น
เป็นใดร่างกายสุขภาพเพิ่นแข็งแรงอยู่บ่
เพิ่นก็แข็งแรงอยู่
อืมไคอยู่เนาะคนเราอายุหลายถือว่าแข็งแรงถือว่าดีแหละ
แม่น ๆ
อือๆๆอ่ะหน้าหนาวปีนี้ก็เพิ่นก็ยังขาดคู่ทุกคนเลย <laughs> อยากมีคู่ออกพรรษาบ่หรือว่าแนวใดนะ
แม่
<laughs>
หาคู่ออกพรรษาลอยกระทงหั้น
อืมถ้าได้คู่ออกพรรษานี่สิดีเดะเพิ่นว่าเออสิได้คบหากันยาวนานอ่ะหนุ่มๆคนใดที่มองหาผู้สาวที่แบบว่าในวัยแบบพร้อมที่จะสร้างครอบครัวเนาะแนะนำให้เพิ่นเลยทางสาวมัดหมี่เพิ่นทุกคนเลยอ่าเพิ่นก็ผู้จบผู้งามข้อจำกัดก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะเพิ่นเน้นในการคุยสิ่งสำคัญก็คืออย่างเดียวหั้นแหละคนติดยาบ้านี่เพิ่นบ่ลมเพิ่นว่าหลายๆคนเนาะบ่แม่นแต่สาวมัดหมี่ดอกบ่ต้องการจักคนดอก
แม่น
อืมผู้บางคนก็อาจจะบ่ติดเนาะพอได้มาอยู่นำกันเพิ่นอาจจะเป็นไปได้ก็มีตัวนี้อืมอ่าในระหว่างแบบการศึกษาเบิ่งใจแบบก่อนเจ้าแบบพร้อมแบบสร้างครอบครัวนี่สิคุยกันโดนปานใดนี่ สำหรับเจ้ากะว่า
บ่ สำหรับข้อยเด้อ ก็ประมาณสามสี่เดือนประมาณนี้ เพราะว่าถ้า ถ้าแบบว่าภายในสามสี่เดือนนี้นะ เพิ่น ถ้าแม่น เพิ่น เพิ่นเก่งหั้นนะ ถ้าเพิ่นเป็นแบบนั้นเพิ่นก็จะเก่งเนาะ
โดย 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 โดย
เพิ่นก็จะบ่คุยกับเราต่อไป
อืม
แต่ว่าถ้าคนที่แบบว่าเพิ่นรักเราแท้ เพิ่นอิหยังแท้ เพิ่นก็สิเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่มื้อแรกที่รู้จักหั้นนะ
อืม โดย
ก็อยู่ อยู่ในระยะสามสี่เดือน สี่ห้าเดือนนี่แหละ
อืม อือๆ ก็อยู่ในระหว่างเราก็สิได้รู้กัน กันจริงเนาะ บางคนก็เฮ็ดตัวดีเพื่อแบบ เออ อยากรู้จัก พอสักพักไปก็เริ่มการเปลี่ยนแปลง
แม่น
ก็เลยต้องใช้เวลาคุยในระหว่างสามสี่เดือนอาจจะ กะว่าสามสี่เดือนนี้กะว่าสิรู้ตัวตนเพิ่นแท้ได้บ่ กะว่าสิ
ก็ก็มาเบิ่งกันคันเว้าก็ <laughs>
<laughs> ก็คือเอามาเบิ่งไปเนาะ
แม่น
อ่า ถ้าบางคน เอาง่ายคือเนาะ ถ้าถูกผู้ที่เรานี่มีความรู้สึกว่ามักรักเนาะ คุยแล้วมีเฮ็ดให้เรามีความสุขนะก็บ่อยากเสียคนคนนั้นไปอาจจะบ่ฮอดสามสี่เดือนก็ได้เนาะ
แม่น แม่น
อืม อันนี้คือกะไว้คร่าวๆเนาะทุกคนเนาะ
แม่น ๆ
คือคร่าวๆไว้ซื่อๆ อ่ะ แต่เรื่องผู้เว้าเรื่องความมักอะเนาะ คนมักรักกันนี่ฮ้วย นับมื้อนับวันนี่มัน มัน มันบ่เกี่ยวเดะบางคนก็ได้
แม่นแหละ
อืม อือๆ แล้วคือสิลงไทยนี่มีงานแล้วบ่อยู่ไทย
หมู่ชวนไปเฮ็ดงานนำเขาเจ้า แบบว่าขายเครื่องอยู่หน้าโรงเรียนหั้นนะ ขายเครื่องให้นักเรียน
อ๋อ
แต่บ่ แบบเป็นร้านขนม
ขายขนม
แม่น แต่ข้อยบ่รู้ว่าอยู่ไส เพราะว่าเขาเจ้าเคยไปเฮ็ดก่อนแล้ว
อ๋อ อือๆๆ กะว่าแล้วเข้านี่ก็สิไป ย้านว่ารู้บ่อนเนาะ พอได้แนะนำให้ อ่า เอฟ ซี เพิ่นไปอุดหนุนนำ
แม่น ๆ <chuckles>
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะ เราก็ถ้าเข้ามาแล้วเนาะ เราก็สิมีเฟซมี LINE แจกมีบ่
มีอยู่
มีเนาะ เออ ก็คุยคุยกันแล้วก็ อ่า ถ้าว่าอยากพบอยากพ้อกันจั่งซี้ก็นัดกันเป็นการส่วนตัวเนาะตัวนี้
อืม
อืม อือๆ แล้วเฟซ LINE นี่ก็คือเจ้านี่ก็พร้อมแจกหมดทุกช่องทางแม่นบ่
เออแต่ว่า
มี
LINE ยังบ่ได้ทันได้ตั้งนะ
เอ้า
มีแต่เฟซ
<laughs> อ่ะ บ่เป็นหยังเนาะ
ตั้งบ่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจบคลิปนี้แล้วทีมงานเราก็สิลองสมัครให้ลองเบิ่ง เพราะว่าทาง LINE นี่สำคัญเนาะ หนึ่งมานี่มัน มันแบบแชตหากันนี่มันง่าย สองมามันเป็นการส่วนตัวเราอีก
โดย ๆ
อ่า ถ้าถ้าว่าเฟซนี่ก็บางทีภาพรวมเนาะ บางทีอาจจะเป็นภาพในอดีตเราเนาะ
แม่น
ถ้าเพิ่นเข้าไปค้นเห็นเพิ่นอาจจะมาตีความหมายได้จั่งซี้หั้นนะ อืม อ่ะ หลักๆคือส่วนหลายก็มีแต่ LINE แหละส่วนหลายหนุ่มๆเพิ่นแชตมา
โดย
แต่ส่วนมากก็จะเป็นหนุ่มฝั่งไทยพู้นแหละ
อืม
เพราะว่าส่วน อ่า ผู้บ่าวลาวนี่บ่ค่อยจะมี บ่รู้ว่าเป็นเพราะหยัง อืม ถ้าหากว่าได้ลมแบบผู้บ่าวทางไกล อย่างเช่นแบบพวกประเทศนอกจั่งซี้นะ หนุ่มประเทศนอกจั่งซี้ ถ้าอยากได้เจ้าไปอยู่นำก็ไปได้บ่ตัวนี้
ก็ไปได้ คันแนวว่าเพิ่น เพิ่นสามารถแบบเลี้ยงเรากุ้มหั้นนะ
โดย
ลมกันไปแล้ว แบบเราก็คิดว่า เออ เพิ่นเลี้ยงเรากุ้มแล้ว เพิ่นสามารถเลี้ยงครอบครัวเราแหน่
ดูแลเนาะ
แม่น
อืม
ก็ก็ไปได้
แต่ว่าถือว่าก่อนไปเราต้องเฮ็ดตาม อ่า อิหยัง ฮีตบ้านเราเนาะ
แม่น แม่น
ก็คือการแบบสู่ขอเนาะ ถ้าว่าไปอยู่นำกันนี่
แม่น
อืม ถ้าบ่ได้แบบสู่ขออิหยังนี่ก็สิกล้าไปบ่เจ้าก็
บ่เพราะว่าย้านเกิดเรื่องมาเขาเจ้าก็บ่รับผิดชอบเดะ
บ่ อ่าแน่นอนเนาะ ก็ต้องมีการสู่ขอ เราต้องรู้ว่าฝ่าย อ่า ญาติพี่น้องทางนี้อยู่บ้านใด อยู่เรือนหลังใดเนาะ พอให้ตามตัวทันหั้นนะ
แม่น
ถ้ากะว่ามีปัญหาเราก็กะบ่ได้เนาะ
แม่น
เราก็คาด คาดบ่ได้อยู่แล้วว่าสิมีหยังภายในอนาคตข้างหน้าเราหั้นแหละ
โดย
ก็คือกันไว้ก่อนดีกว่าแก้หั้นแหละเนาะ อืม อือๆๆ อ่ะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ สุดท้ายนี้ก็ทางสาวบ่ได้มีหยังสิฝากถึงหนุ่มๆอยู่บ่ผู้ที่สิเข้ามาลมนี่นะ
ก็ ก็บ่มีหยัง มีแต่อยากให้เข้ามาเปิดใจเบิ่งก่อน ว่า
โดย
สิตรงสเปกคือ คือแบบที่หนุ่มๆวาง วางไว้อยู่บ่หั้นนะ
อืม อ่ะ อยากรู้ว่าสาวมัดหมี่เป็นคนแนวใด นิสัยแบบใด การเว้าการจาแบบใด แชตมาเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางเฟซหรือทาง
แม่น
LINE คุยกัน ถ้าคุยถ้าได้คุยกันจะรู้เองว่าเป็นแนวใดเนาะ ทางสาวมัดหมี่ก็สิรู้เพิ่น
แม่น
ทางเพิ่นก็รู้ทางสาวมัดหมี่หั้นแหละ เอิ้นว่าต่างคนต่างรู้จักกันเนาะ
โดย โดย
โดยๆ อ่ะ จั่งใดก็ให้ได้เนื้อคู่ไวๆ พอได้มีคู่ไปลอยกระทงว่าหรือว่าเที่ยวบุญช่วงเรือใกล้จะฮอดนี่แหละ โดย อ่ะ สำหรับมื้อนี้ทางเราก็สิได้ขอตัวกลับก่อนนะมื้อนี้เนาะ โดย เอาสบายด
สบายีดี